สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ผมก็ เลิกเล่นไปนานมากนะ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ ลองโหลดมาแล้วก็ จะกลับมาเล่นสักหน่อยอ่านะครับ เหตุผลที่อยากกลับมาเล่นนะ เพราะว่าเหมือน เซิร์ฟจีนอะเซิร์ฟหลักของของทางเซิร์ฟจีนอะ มันจะมีตัว ยู อาร์ มาใหม่นะก็คือทัตสึมากิ นะครับ ส่วนตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกอื่นๆเนี่ยผมลองไล่ดูละ คือแม่งก็ตัวย้อมแมวอะ <laughs> เปลี่ยนท่ายืน ไอ้ทัตสึมากิที่กำลังจะมาใหม่แม่งก็ย้อมแมวเหมือนกัน นะครับ ตัวมันจะคล้ายๆกับ เอส เอส อาร์ ไอ้ล่างนี้เลย
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
เนี่ย แต่เป็นยูอาร์ ตัวแม่งจะคล้ายๆแบบนี้เลย แต่มันจะเป็น ยู อาร์ นะครับ เออ น่าจะเข้าเซิร์ฟจีน ในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้เนาะ ส่วนเซิร์ฟไทยก็รอไปก่อน นะครับ ผมก็จะกลับมาเล่นนั่นแหละ ผมเลิกเล่นไปตั้งแต่ไอ้โกไอ้โกเคสึร่างนี้เข้า ไอ้ตัวยืนกอดอกเนี่ยเข้านะครับ ผมเลิกเล่นไป ผมก็ เอ่อ ลองกลับมาจะเล่นสักหน่อย ลองเช็คระบบอื่นๆดูครับ ก็ เหมือนเดิมอะเหมือนมีเพิ่ม skin ตรงนี้มานะ นะครับ เนี่ยไอ้ตรงกลยุทธ์เนี่ย นะครับ นิดหน่อยส่วนอย่างอื่นแม่งก็เหมือนเดิมเลย นะครับผม แล้วก็แจกเพชรให้ผมมา ประมาณนึง นะครับสำหรับเอ่อรางวัลการกลับมาเล่นนะ ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมนะครับ กาชงกาชาก็เหมือนเดิมไอตั๋วม่วงนี่ก็ตอนที่ผมเลิกเล่นไปก็มันก็มาละ ไอตั๋วม่วงเนี่ยมันจะมีตัวละครเอ่อจากตั๋วดำตัวเก่าๆมาให้เราสุ่มนะครับ แต่ว่าตั๋วม่วงเนี่ยรู้สึกมันจะ ซื้อกับเพชรไม่ได้มั้งต้องต้องเติมอย่างเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรม เอ่อ Rate Up King นะครับ ผมก็จะมาสุ่มตู้นี้แหละ นะครับ ผมก็จะมาสุ่มตู้นี้ Rate Up King ผมยังไม่มีนะครับ พวกข้างตู้นี่ก็เกลือทั้งนั้นนะ มีหมดแล้ว แต่ว่าตั๋วแดงมันมีความพิเศษนะครับ ตั๋วแดงที่มันอยู่กับตู้อะ ที่มันอยู่กับเกม ถาวรอะมีความพิเศษก็คือ นี่มันมีตัวพวกนี้มาเว้ยทุกคน ตัวจากตั๋วดำตัวเก่าๆนะครับ แต่เหมือนจะจำกัดเวลาเนี่ย เพราะมันเขียนว่าจำกัดเนี่ย นะครับ น่าจะจำกัดเวลา อืม ส่วนตัว เอส เอส อาร์ อื่นๆ นี่คือแบบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ มีแค่ จี โฟร์ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ แบบอยู่ถาวรแล้วก็ไอโจซี ไอไอโจซีนี่ก็มันเข้ามาตั้งนานแล้วมั้ง นะเออมันเข้ามาตั้งนานแล้วใช่ใช่ โจซีส่วน จี โฟร์ อันนี้ก็ตอนผมเลิกเล่นเขายังไม่เพิ่มอยู่ใน ตัวแดงถาวรนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มคิงกันนะครับ นี่เลย นะ ผมจะมาสุ่มคิงนะครับ การันตีร้อยแปดสิบเหมือนเดิม แต่ใช้ตัวแดง แล้วก็ตัวใหม่ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยรู้สึกจะเป็นโกลิบาสนะครับ เวลาเหลือแค่วันเดียวนะ เก็บจิ๊กซอว์ เอ้ย เอ้ย ใช่แหละ เก็บภาพจิ๊กซอว์ก็จะได้เป็น เอ่อ รูปร่างมาเดินเล่นนะครับ เป็นโกลิบาส เอส เอส อาร์ บวกเนาะ คือในเรื่องเนี่ยมันออกมาแป๊บเดียวเองนะ แต่ในเกมเนี่ย มึง มึงแถเป็น เอส เอส อาร์ บวกได้นี่คือเก่งมาก <laughs> ในหนังนี่ คือในเมะนี่ออกมาสามวิได้มั้งนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้เท่มากเลย อัศวินขับเคลื่อนร่างม้านะครับ อืม อัศวินขับเคลื่อนร่างม้า เปิดให้ดู อย่างเท่เลย มีซากะ เอส เอส อาร์ ก็เท่นะ ราชาทะเล หมาแม่งก็มี เอส เอส อาร์ บวกนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม จะเข้าล่าสุด อ่ะ เกโล เกโลนะครับ เนี่ยผมเลิกเล่นไปตอนตัวนี้นะครับ โกเกสึตัวนี้ อ่ะ โอเค มาสุ่มคิงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นจริงจังแล้ว ผมเล่นแบบฟรีนะ ผมคงจะไม่แข่งกับใครเหมือนเดิม ก็เล่นเน้นสะสมตัวละครที่ชอบเหมือนเดิม อ่ะ มาครับ เปิด เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะ สองร้อยเจ็ดสิบใบเนี่ย ถ้าคิงมันออกไวเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้นี้เว้ย นี่ เผื่อมันลุ้นในตัวพวกนี้ได้นะครับ อ่ะ มา ลุยเลย โอ้โห ฉาก cutscene ตรงนี้แม่งเสียเวลามาก
俺の街に落ちてんじゃねえ。
เสียเวลาจัดจัด อืม ได้อะไรอะนะครับ เสียเวลาผม ผมกดข้ามรัวๆนะ มันไม่ มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดข้ามไป ได้ยังวะเนี่ย ช่างเหอะ จงเบอร์ประตูเบื้องต้น อะไรวะ โอ้โห แม่งก็ยังจะเกลือ <laughs> แทงท็อปมาสเตอร์
今は目の前の敵にし。
เออ คือถ้าเป็นคิงเมื่อกี้จบแล้วนะ ผมจะไปเปิดตู้แดงเลยนะ ไม่เป็นไร อืม ได้ยังไงคิง ฉันไม่ได้ปกปิดเรื่องอะไรเลย เอ้ย ได้แหละ ใช่ละ อันนี้แหละคิงแหละ
仕方のないことだ。
โอเค
俺は何もできん。
ได้แล้วนะครับ คิง ไม่ค่อยดีใจเลย <laughs> เฉยๆ เออ นานสักทีนะครับ ยังไม่มี โอเค เหลือ ร้อยหกสิบ ใบ เดี๋ยว นี่เลย ตู้นี้ครับ ไม่รู้มันจะออกให้ผมหรือเปล่า ถามว่าอยากได้ตัวไหน เออ อยากได้วัคซีนแมนนะครับ แล้วก็ฟินิกซ์นะครับ เมทัลแบทนะครับ แล้วก็เมทัลไนท์แล้วกัน ยังไม่มีไง ตัวอื่นผมมีหมดแล้ว อ่ะ เปิดให้หมดไปเลยครับ ไหนก็ไหนละ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
อืม เปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะอยู่ อะไรวะเนี่ย เจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ อะไรวะ
地上人ども覚悟しろ。
คือ มึงก็ยังจะเกลือเนาะ เวน เออดีจริง
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ข้ามไปครับ เฮ้ย แต่สีทองออกเยอะอะ เร็วเข้า เร็วเข้า จัดการมันซะ ฉันรู้สึก อันนี้เมซากาดนะ
早く早く殺そう。船
เออ เอ้ย ผม ผมลืมไป
守る役目。
ไอเมล ไอเมลซากาดนี่มันเข้า มันเข้าตู้แดงด้วยว่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าทุกทีเนี่ย ตอนผมยัง ก่อนผมเลิกเล่นอ่ะ ไอเมลซากาดนี่มันจะอยู่ในตัวเหลืองเท่านั้นนะ เออ อันนี้มันเข้าตัวแดงด้วย ดีละ อืม ก็ดีละ อืม เอามาสะสมครับ น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนาย ไอ้นี่มันแทงท็อปมาสเตอร์ โอ้โห
今は目の前の敵。
หรือไอ้ครับว่า หรือไอ้ เอ้ย สองตัว ต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแก จี โฟร์ ป่ะ น้องซอมบี้แมน
こいつら協調性なさそうだな。
มีแล้ว โอเค จำกัดเวลานะครับ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
น่าจะหมด หมดวันที่หนึ่ง อืม อย่างงกกันเลย ไหนก็
俺の町に落ちてんじゃ
ไหนๆละ ตัวมันตกเมตาหมดแล้ว ตัวในตู้เนี่ย แต่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ใครเพิ่งเล่นใหม่ตอนนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะหนุกกว่า หนุกกว่าเมื่อก่อน เพราะตัวละครเยอะอยู่ อ่า ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉัน ใครๆก็ต่างมอง เอ้ย ดักไซด์เหรอวะ
みんなが俺の肉体を見ている。
<laughs> นี่ขนาดเลิกเล่นไปนานนะยังจำคำพูดมันได้เนี่ย
みんなが俺の肉体を見ている。見て。
ดักไซด์แม่งก็มี เอส เอส อาร์ บวกนะครับ เอ้า สองตัว ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแก แล้วอันตัวไหนวะ
地上人ども覚
โอ้ย เบื่อหน้าเหลือเกิน
悟しろ。
คือขนาดตัวในตู้มีเยอะอะ มึงก็ยังจะออกมานะ <laughs> ไอ้ราชาใต้ดินเนี่ย
俺の町に落ちてんじゃねえ。
นะครับ ตอนผมเลิกเล่นก็สุ่มมันได้บ่อย เอ้า สีเหลืองอีกแล้ว ฉันยอมรับแค่ผู้แข็งแกร่งไง อะตอมิกปะ
アトミックジャン。
โอ้กูว่าแล้ว
俺に切れないものはねえ。
แม่งก็ได้ตัวเก่าๆ อุตส่าห์ใส่ตัวใหม่ๆมาเพียบเลยนะ แต่ไม่ให้กูเลยนะครับ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
มีแต่ตัว ได้แต่ตัวมีแล้วมั้ง อุ๊ย อะไรอีกอะ
逃がさ
โอ้โห
私は深海魚。
แม่งก็ได้ตัวเก่าๆจริงๆ
深海。
เฮ้ย แต่ เอส เอส อาร์ ออกเยอะนะ แต่ว่าตัวไม่จำเป็นเลยอะ อ่ะ มา
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ความเกลือยังคงอยู่นะครับ สำหรับเกมนี้นะ อ่า สุดท้ายแล้ว มา สุดท้ายละ เดี๋ยวผมจะขอกดต่อยหน่อยแล้วกัน เอ้ย ไม่เอาดีกว่า
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ถ้ากดต่อยมันจะสปอยกระอุกกาบาต เออ ไม่เอา ไม่ต้องกดต่อยอ่ะ อีกสักตุบมาสีทอง เรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับ ก็ ไอตัวพวกนี้แม่งไม่ได้เลยว่ะ ได้ เออ ใช่ ได้ ได้ ได้ซอมบี้แมนแต่มีแล้ว โอ้โห ทำไมมันไม่ให้ผมเลยวะ ผมยังไม่มีนะ เมทัลไนท์ เมทัลแบท ฟินิกนะครับ แล้วก็วัคซีนแมน คือไม่ให้กู แม่งให้กูแต่ตัวล่างๆที่แบบ ก่อนผมผมเลิกเล่นผมก็ได้ซ้ำบ่อยอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็จะกลับมาเล่นละ แต่ว่า เอ่อ ในคลิปเนี้ย คือเกมเนี้ยผมจะลงแค่คลิปสุ่มกาชานะ ก็น่าจะเจอกันอีกทีตอน อืม ถ้าซึมากิเข้าอ่ะ นะครับ ถ้าซึมากิ ยู อาร์ เข้าก็น่าจะอีกหลายเดือนอยู่ <laughs> เจอกันตอนนั้นเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ